ไปซื้อเมนูคั่วกลิ้งมากินนะครับ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันมันเยอะจังเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูคั่วกลิ้งหมูสับนี่แหละครับ แบบไม่ต้องใส่น้ำมันกันเลยครับ ดูซิว่าจะน่ากินเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ นำหมูสับเนี่ยลงไปผัดในกระทะ ใช้ไฟเบาๆนะครับ แล้วก็ ผัดแห้งๆเนี่ยครับไปเรื่อยๆเลยครับ หมูสับของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ หลายๆคนถามว่าเออหมูสับเนี่ยอยากจะล้างให้มันสะอาดทำยังไง เชฟซื้อหมูมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ แล้วก็ล้างให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยนำไปลงในเครื่องปั่นนะครับ ก็จะได้หมูสับที่สะอาดมานะครับ แล้วคราวนี้ก็ตามด้วยพริกแกงใต้นะครับ เป็นพริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวเองนะครับ ใส่ไปนิดเดียวก็เข้มข้นแล้วล่ะครับ เราก็ใส่ไปแล้วก็ผัดให้ ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ต้องต้องบอกเลยนะครับว่าคั่วกลิ้งเนี่ยของภาคใต้จริงๆเนี่ยเขาไม่ใส่น้ำมันนะครับ แต่หลังๆมีการ บางร้านเนี่ยมาทำกันที่กรุงเทพก็มีการใส่น้ำมันเติมน้ำมัน ลงไปนะครับ คั่วกลิ้งคือการที่นำเนื้อสัตว์เนี่ยมาผัดผัดคั่วๆนะครับ ให้มันกลิ้งไปกลิ้งมานะครับจนสุกนะครับ และคราวนี้ก็โรยตะไคร้ซอยลงไปครับ แล้วก็ ข่าอ่อนซอยลงไปอีกครับ นี่แหละครับ เป็นตัวเพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่น เพิ่มรสชาติของคั่วกลิ้งเลยนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดครับ นี่ครับ เขาก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาตามชื่อเลยนะครับ ผมได้สอบถามอาจารย์ผมที่ที่สอนผมมานะครับ เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่สวนดุสิตตรังนะครับ อ่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ในส่วนของน้ำตาลทรายเนี่ยถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เมนูนี้ ผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมด แล้วก็โรยใบมะกรูดซอยลงไป เพิ่มกลิ่นเลยครับ คั่วเขาอีกสักเล็กน้อยครับ คั่วกลิ้งให้เขาแห้งๆนะครับ นี่แหละครับ รสชาติเข้มข้นแล้วก็ไม่ใส่น้ำมันด้วยนะครับ ทานอาหารก็นึกถึงสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเชฟควบคุมอาหารด้วยนะครับ ก็ลองทำตามกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารใต้ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ